คุณเบื่อไหม หูฟังที่หนังลอกแลดูไม่สวยงาม จะหุ้มผ้าก็ดูแปลกไม่เหมือนของเดิม เราขอเสนอทางเลือกที่เปี่ยมประสิทธิภาพซ่อมแล้วดูเหมือนใหม่ อันนี้ดูเหมือนใหม่แน่นอน เพราะมันคือรูปของใหม่ เอาเสียงธรรมดาละกันเหนื่อยแล้ว อันนี้คือก่อนซ่อมก็จะมีอาการถลอกพบได้กับหูฟังและก็เครื่องหนังทั่วๆไป ขั้นตอนแรกก็คือลอกมันให้หมดไหนๆมันก็ลอกแล้วนี่ ขูดมันออกมาให้หมดก็จะได้แบบนี้ครับ แล้วก็ใช้สีอะคริลิก หรือสีอะไรก็ได้ที่มันทนทน อันนี้ซื้อมาจากจีนนะครับ สีก็เป็นสีน้ำตาลน่าจะใกล้เคียงของเดิม ทาเข้าไป ใจเย็นครับ ก่อนทานะฮะ เอาเทปนะครับพันตามส่วนที่ไม่ต้องการให้สีมันติดนะครับ พันป้องกันไว้ก่อน จากนั้นก็เริ่มละเลงได้ครับ ก็จะออกมาอาจจะยังดูไม่สวยนะครับ ตอนแรกดูเละเทะแบบนี้แหละ แต่มันก็จะเริ่มดูดีตอนนี้ครับ คือเอาฟองน้ำเนี่ยฮะตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วกดลงไป กดเบาๆนะครับ แค่ให้พอเป็นลายขึ้นมาก็พอละ จากนั้นก็รอให้แห้งครับ จริงๆ ไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง คุณจะเอาไปใส่เลยก็เรื่องของคุณนะฮะ แต่รอให้แห้งแล้วกัน พอแห้งแล้วก็แกะเทปออกมานะครับ ก็จะได้แบบนี้ ก็ดูดีสวยงามพอสมควร แต่ตอนผมทำเสร็จเนี่ย ก็สังเกตว่าสีมันต่างจากของเดิมนิดนึง ก็เลยลองสั่งสีใหม่มาทำอีกรอบนะฮะ อันนี้เป็นสี coffee สีกาแฟนะครับ ก็คือเหมือนเลย เหมือนของเดิมเดะเลยนะฮะ เป็นอันว่าเนียนใช้ได้ แต่ในกรณีที่เป็นสีดำเนี่ย ผมอยากจะแนะนำตัวนี้มากกว่า คือสเปรย์ยางของ Aeropack จริงๆ ก็มีหลายยี่ห้อนะฮะ แต่อันนี้คือหาซื้อได้ง่าย เหมือนเดิมฮะ ก็คือขูดออกมาให้หมดเลย แล้วก็พ่นสเปรย์ลงไป ซึ่งสเปรย์ยางก็จะดีกว่าสีอะคริลิกนิดนึง เพราะว่าสีอะคริลิกเวลาทาเสร็จแล้วเนี่ย มันจะรู้สึกสากๆมือเวลาสัมผัส แต่ถ้าเป็นสเปรย์ยางเนี่ยจะนุ่มนะฮะ จะคล้ายกับหนังแบบเดิมเลย ก็สามารถเอาไปซ่อมได้ทั้งหูฟังหรือเครื่องหนังอะไรก็ตามที่มีอาการลอก หรือขาดก็ซ่อมได้เหมือนกัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะ ไปลองทำกันดู สวัสดีครับ